สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกันอีกนะจ๊ะเนาะกับแม่บ้านของพ่อชลน้องหนุงหนิงนะจ๊ะเนาะ วันนี้พาเลาะป่าจ้ะพี่น้อง เราจะเข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะเนาะ มาหอดป่าแล้วเราก็ไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะพี่น้องไปนำกันนะจ๊ะเนาะไปหาเลาะเห็ดจ้ะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ที่เป็นตะหมานบ่เนาะจ้ะเนาะ เขาก็เข้ามาหอดป่าแล้วจ้ะ พี่น้องจ้ะพี่น้องป่ากว้างกว้าง ฝนก็ฮอดแต่หยุดนะจ๊ะเนาะ ไปนำกันเลยจ้า เขามาพอดีพี่น้อง แนมมาสอกนี่ มันหยังเนาะเหลืองๆบาดนี่ ปาด พี่น้อง มันหยังนี่ มันก็น่า ปาดติดโทมาแอบอยู่นี่เองมาสอนอยู่นี่เอง ปัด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 พี่น้อง อันนี้คือเห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะเด้อจะออกคล้ายๆแดงๆกับ แม่นอยู่นะจ๊ะเนาะ ปาด 2 4 6 7ดอกพี่น้อง เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้า มาเด้อมาเก็บเห็ดระโงกเหลืองกันเด้อจ้า โอ้โห มาไว้ตัวนี้นะจ๊ะนะ ปาดเป็นตาสะอ่อนพี่น้อง ตัวนี้แฝดนั่น แฝดติดกันจ้ะ นี่จ้ะ ปาดคืองามจ้ะ นี่จ้ะ เก็บดอกจ้ะพี่น้อง งามคักงามคัก ไปเบิ่งน้ำกันต่ออีกเนาะจ้ะเนาะหาต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ หลังจากเก็บตรงนี้แล้วมาพ้ออีกนี่สองดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ มาหลีอยู่ใต้ โขดหินเนาะ นี่จ้ะ พอดีเก่าดอกเนาะจ้ะเนาะหมองเดียวนะ ปาดว้ายหักสัน นี่จ้ะ นี่ ตาหน่อยฮะเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ในตาหน่อยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ ช่องพ่อชล น้องหนุงหนิงแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า